มันแทบจะเป็นสูตรโกง Game Theory ครับทำแล้วมันได้ประโยชน์พูดง่ายๆคือทำแล้วรวย ใครๆก็อยากทำสำหรับบริษัทที่เป็นบริษัทมหาชน บริษัทในตลาดหลักทรัพย์มันแทบไม่มีเหตุผลเลยที่เขาจะไม่ทำแบบนี้ อย่างน้อยเขาจะทำผมผมแยกอาจจะเป็น สองสาม เลเวล เลเวลแรกคือการที่เอาเงินเหลือของบริษัทเข้าไปเก็บเป็น Bitcoin เพื่อเป็น Treasury ส่วนตัวของ Bitcoin แต่พอเขาทำแบบนี้สิ่งที่ตามมาคือว่ามูลค่าหุ้นเขาจะเพิ่มขึ้น เพราะว่าพอข้อมูลออกมาบริษัทนี้เก็บ Bitcoin ก็อาจจะมีคนอยากลงทุนกับหุ้นเขามากขึ้นพอมูลค่าหุ้นก็เพิ่มขึ้นปุ๊บเขาก็มีมูลค่าหุ้นที่อยู่ในมือเพิ่มขึ้นก็สามารถใช้ตรงนี้ในการออกบอนด์นะออกหุ้นกู้ออกมา แล้วถามว่าทำไมสูตรโกงนี้มันถึงสามารถทำงานได้ บางคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก มันเป็นฟองสบู่ยังไงมันก็ต้องแตก แต่อย่าลืมว่าระบบเศรษฐกิจ fiat ทั้งอันเนี่ยมันคือสูตรโกง นี่คือสิ่งที่เรียกว่าไซฟอนการโกงของตลาดออกมา เขาเรียกว่าเป็นหลุมดำ ดูดเอามูลค่าที่ที่ถูกอัดฉีดเข้าไปในตลาดเนี่ยให้ออกไปในอยู่ในสินทรัพย์ที่มั่นคงกว่า คุณจะทำอันนี้คุณเข้าใจดีหรือยัง มันต้องรอน้ำลดฮะ ที่ Warren Buffett เขาบอกตอนน้ำลดเราจะรู้ใครแก้ผ้าว่ายน้ำใช่ไหม Michael Saylor บอกว่าถ้า strategy ของคุณเนี่ยมันไม่สามารถทน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ drawdown ได้ คุณไม่ได้มี strategy คุณมีแค่ความหวังนะครับ และความหวังไม่ใช่ strategy
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
กลุ่มที่เราเห็นเข้ามาเก็บ Bitcoin มากนะคะ ก็เป็นพวก corporate ใหญ่ๆนะคะ MicroStrategy เราเห็นแล้วว่าเขาเป็นต้นแบบนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นในโมเดลของเขา มันก็เหมือนถูกกำลังแพร่หลายนะคะ มี Meta Planet มีบริษัทอื่นๆที่จะเข้ามาใช้โมเดลแบบเป็น
อืม
Bitcoin Treasury เหมือนกันนะคะ หลังๆเริ่มลุกลามไป Ethereum ด้วย ไปสกุลอื่นๆด้วยนะคะ อาจารย์ตั้มมองยังไงบ้างคะ กับการมาแล้วก็การขยายตัวของ Bitcoin Treasury
ก็ Game Theory ครับ ทำแล้วมันได้ประโยชน์ พูดง่ายๆคือทำแล้วรวย ใช่ไหม ใครๆก็อยากทำนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้รวยแค่ว่าเราถือ Bitcoin แล้วรวย เพราะว่าเอาจริงๆแล้วบริษัทอย่าง MicroStrategy เวลาเขาถือ Bitcoin มันก็ไม่ใช่ Bitcoin ของเขานะ มันคือ Bitcoin ของเจ้าหนี้ของผู้ให้กู้ของผู้ซื้อหุ้นกู้ของนักของผู้ถือหุ้นในที่สุดแล้ว เขาเป็นบริษัทมหาชน และ Bitcoin เหล่านั้นที่เขาถือ หกแสน กว่า Bitcoin นั่นคือ Bitcoin ของประชาชนที่ซื้อหุ้นเขานั่นเองนะครับเขาถือให้คนอื่น ตัวเขาเองมีแค่ไม่กี่หมื่น Bitcoin หรอกใช่ไหมก็ใช้คำว่าแค่นะฮะมันก็มหาศาลอยู่ดีเอ่อแต่ว่าเราทำทำไมอ่ะมันก็ได้ประโยชน์เยอะเลยมูลค่าบริษัทเพิ่มขึ้นมหาศาลใช่ไหมเงินไหลเข้าบริษัทเยอะเงินลงทุนไหลเข้าเยอะคือประโยชน์ที่มันได้จากการที่บริษัทของคุณถือ Bitcoin เอาไว้ใน Treasuries แล้วมันทำให้ book value ของคุณเนี่ยมันสามารถเจริญเติบโตไปได้นะพร้อมกันกับมูลค่าของ Bitcoin แล้วในเมื่อ Bitcoin เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่สามารถทำเขาเรียกว่าการเจริญเติบโตทบต้นในหน่วยดอลลาร์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะมาตลอดช่วง ห้า ปีที่ผ่านมารวมทั้งขึ้นทั้งลงแล้วเฉลี่ยกันหมดแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบ นี่เป็นสินทรัพย์ที่มัน break benchmark ทั้งหมดอะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนก็จะเอาเงินไหลมาที่ตัวเนี้ยหุ้นก็ขึ้นตาม แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับบริษัทที่เป็นบริษัทมหาชนบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มันแทบไม่มีเหตุผลเลยที่เขาจะไม่ทำแบบนี้ อย่างน้อยเขาจะทำผมผมแยกอาจจะเป็น สองสาม เลเวลเลเวลแรกคือการที่ เอาเงินเหลือของบริษัทเข้าไปเก็บเป็น Bitcoin เพื่อเป็น Treasury ส่วนตัวของ Bitcoin แต่พอเขาทำแบบนี้สิ่งที่ตามมาคือว่ามูลค่าหุ้นเขาจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าพอข้อมูลออกมาบริษัทนี้เก็บ Bitcoin ก็อาจจะมีคนอยากลงทุนกับหุ้นเขามากขึ้น นะพอมูลค่าหุ้นก็เพิ่มขึ้นปุ๊บเขาก็มีมูลค่าหุ้นที่อยู่ในมือเพิ่มขึ้นก็สามารถใช้ตรงนี้ในการออกบอนด์นะออกหุ้นกู้ออกมานะครับ เพื่อที่จะนำมาซื้อ Bitcoin เพิ่มแล้วเมื่อเขามี Bitcoin เพิ่มปุ๊บมันก็ทำให้มูลค่าของบริษัทเขาเพิ่มหุ้นก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นหุ้นกู้ที่ออกมาเป็น convertible bond ก็ถูก convert ไปเป็นหุ้นนะฮะนี่ก็เป็นการจบหนี้ไปแล้วก็สามารถที่จะออกหุ้นกู้มาใหม่แล้วก็ทำไปได้เรื่อยๆมันแทบจะเป็นสูตรโกงและถามว่าทำไมสูตรโกงนี้มันถึงสามารถทำงานได้ บางคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกมันเป็นฟองสบู่ยังไงมันก็ต้องแตก แต่อย่าลืมว่าระบบเศรษฐกิจ fiat ทั้งอันเนี่ยมันคือสูตรโกง ถูกไหม นะฮะระบบเศรษฐกิจที่รัฐบาลสามารถพิมพ์เงินได้ไม่จำกัดแล้วอัดฉีดเข้าไปใส่ตลาดทำให้ทำให้ตลาด เราไปดู เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มันแทบจะไม่มี drawdown เลยตลอดช่วงร้อยปีที่ผ่านมาห้าสิบปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยนะฮะ มันคือมันคือสูตรโกงของมันอยู่แล้วนี่คือสิ่งที่เรียกว่าไซฟอนการโกงของตลาดออกมานะเขาเรียกว่าเป็นหลุมดำดูดเอามูลค่าที่ที่ถูกอัดฉีดเข้าไปในตลาดเนี่ยให้ออกไปในอยู่ในสินทรัพย์ที่มั่นคงกว่าแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นมันเป็นจะเรียกว่ามันทำไปตลอดได้ไหมมันก็คงไม่ได้หรอกนะครับแต่ผมมองว่าตอนนี้ที่มันทำได้เนี่ยเพราะมัน based on ว่า ตลาดมันเฟ้อมากจริงๆนะฮะแล้วมันมีเงินที่ถูกผลิตเพิ่มขึ้นมากจริงๆที่ต้องหาที่ไปแล้วมันก็จะกลายเป็น option ที่ดีคนก็จะอยากทำกัน นะครับคราวนี้เนี่ยมันเริ่มมีแปลกๆเริ่มมีแบบว่า เอ่อเพราะว่ามันมี อี ที เอฟ อย่างอื่นด้วยนอกเหนือจาก Bitcoin นะการจะทำพวกนี้หลายทีเขาต้องไปใช้พวก อี ที เอฟ ใช่ไหม หรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องใช้กองทุนถือให้นะก็จะมี อี ที เอฟ Ethereum นะครับก็จะมีบริษัทนะเข้ามากว้านซื้อ Ethereum จำนวนมากนะฮะมีบริษัทผมอ่านข่าวเมื่อเช้ามีบริษัททำ strategic reserve ด้วย Dogecoin ก็มีเหมือนกัน ก็เป็นสีสันดีฮะไม่มีอะไรมากนะครับส่วนตัวผมเห็นว่าการจะทำแบบนี้ได้เนี่ยมันสำคัญมากว่าไอ้ตัวสินทรัพย์ที่คุณถือเนี่ยนะฮะที่เอามาเป็น reserve เนี่ยมันต้องเป็นสินทรัพย์ที่เหมาะสมที่จะเป็น reserve คือต้องเป็นสินทรัพย์ที่เป็น commodity อันที่หนึ่งนะอันที่สองคือมันยากต่อการแทรกแซงการควบคุม นะครับสามคือมันสามารถที่จะเรียกว่าไม่เปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ของมันไปได้ตลอดกาลทำให้มันมีความมั่นคงสูงมากๆในความมั่นคงสูงขนาดนี้เนี่ยนะฮะพูดง่ายๆคือเราก็จะค่อนข้างมั่นใจได้ว่ามันลงมายังไงมันก็ขึ้น นะตราบใดที่รัฐบาลสหรัฐพิมพ์เงินยังไงมันก็ขึ้นเมื่อมันมี underlying เมื่อมันมีเขาเรียกว่ามีพื้นฐานเป็นแนวคิดแบบนี้เนี่ยการเอามาถือเป็นสินทรัพย์สำรองบริษัทไม่ว่าจะในเปอร์เซ็นต์ไหนก็ตามเนี่ยมันเลยกลายเป็นสิ่งที่คน เรียกว่าเห็นดีเห็นงาม นะฮะ Ethereum อาจจะพอได้ Doge Doge จริงๆก็อาจจะพอได้แต่ว่ามันเล็กเกินไป นะผมก็ไม่แน่ใจว่าการทำแบบนี้มันจะมีผลในการพัฒนาสองตัวนี้ไหม นะครับเพราะอย่าลืมว่าจริงๆมันมีผลกลับด้านกันด้วย การที่บริษัทต่างๆ บริษัทมหาชนทั้งหลายเข้ามาถือสิ่งเหล่านี้เป็น reserve เนี่ยมันกลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยปกป้องสินทรัพย์เหล่านี้ด้วยนะ นะฮะ ถูกไหมเราต้องคิดในมุมที่ว่าสมัยก่อนก่อนที่ MicroStrategy จะถือก่อนที่จะมีกองทุน ก่อนที่ BlackRock จะเข้ามาถือก่อนที่รัฐบาลสหรัฐจะเข้ามาถือถามว่าราคา Bitcoin ร่วงใครเจ็บ มันคือพวก radical เอ่อพวกหัวกบฏทั้งหลายที่บอกว่าฉันจะดึงอำนาจเงินออกจากรัฐ แล้วก็จะ hold Bitcoin นะฮะแล้วก็ตาออกแสงส้มพวกนั้นอ่ะเจ็บ อ่าแต่ก็เจ็บแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ทนทนกันได้ แต่ตอนนี้ถ้าคนเจ็บมันเป็นคนที่เป็นกองทุนขนาดใหญ่เป็นอะไรต่ออะไรที่เขามีความสามารถในการ mobilize เงินจำนวนมากเนี่ยผมมองว่า dynamic ของตลาดอาจจะเปลี่ยนไปเลยด้วยซ้ำ ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะเกิดขึ้นคล้ายๆกันในเหรียญอื่นๆด้วย ซึ่งมันอาจจะไปยกระดับ นะฮะเหรียญอย่าง Ethereum อะไรต่ออะไรขึ้นมาเนี่ยให้สามารถทำหน้าที่ คือผมมองว่ามันไม่ได้เหมาะสมที่จะเป็น reserve แต่ว่าด้วยการที่คนเอามาใช้เป็น reserve มันอาจจะเกิดความเหมาะสมตามหลังขึ้นมาก็ได้ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าจับตามอง แต่ผมมองว่าสิ่งที่ สิ่งที่จะเป็นคำตอบสุดท้ายก็คือว่านี่คือการทดลองด้วยกลไกตลาดเสรี คุณเชื่อใน Ethereum บริษัทคุณก็ทำ reserve Ethereum คุณเชื่อใน Doge บริษัทคุณก็ทำ reserve ใน Doge แล้ว
ค่ะ
โอกาสที่เขาสามารถที่จะทำในสิ่งที่เขาเชื่อได้แบบนี้เนี่ยผมว่าอันนี้เป็นบวกสำหรับตลาดโดยรวมนะครับ
ค่ะ แต่คือถ้าเจาะส่วนที่ความเหมาะไม่เหมาะที่จะเป็น reserve นะคะ เมื่อสักครู่อาจารย์ก็แตะไปนิดนึงแล้วนะคะว่าสินทรัพย์ที่เหมาะจะเป็น reserve คืออะไร ดังนั้นก็มีเพียงแค่ Bitcoin หรือเปล่าคะที่จะตอบโจทย์ความเป็น reserve ได้ สมบูรณ์แบบ
คือคือมันแล้วแต่คนมองไงฮะเพราะว่าอย่างอย่าง Ethereum เนี่ยคนเขาจะมองมันเหมาะเพราะว่ามันเป็น infrastructure อ่ะอย่างนี้ก็ได้ อ่าถ้าจะมีการพัฒนาในโลกของ DeFi ในอะไรต่ออะไรมันอาจจะต้องใช้ Ethereum แต่ว่าบางคนก็ตั้งคำถามว่าจริงเหรอ ใช่ไหม Ethereum แพงจะตายทำไมไม่ไป Solana อะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะมีคำถามพวกนี้อยู่ในใจเสมอว่าแบบเอ๊ะมันมันจะเป็น infrastructure ตัวหลักจริงหรือเปล่าอันที่หนึ่งอันที่สองคือ เรามอง Bitcoin ว่ามันมั่นคงเพราะกฎเกณฑ์ของมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ในขณะที่ Ethereum เปลี่ยนกฎสามารถเปลี่ยนได้เมื่อไหร่ก็ได้นะการ hard fork เป็นเรื่องที่ทำกันเป็นประจำมี hard fork coordinator ทำให้การ hard fork ราบรื่นอะไรเงี้ยซึ่งเขามองว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด innovation ได้เร็วเหมาะสมกับการเป็น infrastructure แต่การเป็น sound money และการเป็น reserve อาจจะไม่เหมาะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่มุมมองแต่ผมเชื่อว่าคนที่เขา ใส่เขาเรียกว่าให้ให้ความสำคัญกับการลงทุนใน infrastructure เขาอาจจะอยากลงกับฝั่ง Ethereum อ่ะคนที่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่า sound money หรือเงินที่เงินที่สามารถรักษามูลค่าได้เงินที่มีกฎตายตัวก็อาจจะเลือก Bitcoin แล้วในที่สุดเนี่ยเราไม่ควรจะไปตัดสินแทนตลาด ในที่สุดแล้วสิ่งที่ชนะอาจจะเป็นว่าคนชอบหมาน่ารักแล้วไปเลือกบริษัทที่ลงทุนใน Doge ถูกไหม
แต่ทีนี้ถ้าฝั่งของคนที่ทำนะคะกับตลาดพอเห็นแล้วนะคะส่วนใหญ่มันก็จะไปในทางที่พัฒนาอุตสาหกรรมนะคะแต่ว่าสำหรับบริษัทที่ทำนะคะเราก็จะเห็นเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะก็เป็นคำพูดที่ชัดเจนนะคะว่าทำแล้วรวยแล้วก็คือทำแล้วมูลค่าของบริษัทก็ก็ดีนะคะดังนั้นมันก็จึงมีคนที่อาจจะทั้งอยากรวยด้วยหรือก็อาจจะเชื่อในการพัฒนาของเทคโนโลยีด้วยนะคะอาจารย์มองว่าตัวที่ชี้วัดตัดสินว่าทำแบบเนี้ยทำ Bitcoin Treasury ทำ Ethereum Treasury หรือว่าทำ Digital Asset อื่นๆที่มันเป็น Treasury เนี่ยนะคะตัว Key Success นะคะตัวที่จะชี้วัดว่าอันนี้ success อันนี้ ไม่น่ารอดนะคะมันควรจะดูจากอะไร
ผมมองว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ผมอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็น key success หรือว่าเป็นเป็น indicator อะไรสำคัญนะแต่มันเหมือนที่ Michael Saylor พูดอ่ะ คุณจะทำอันนี้คุณเข้าใจดีหรือยัง การเอาบริษัทย้ายไปอยู่ใน Bitcoin Standard แปลว่าอะไรเข้าใจดีหรือยัง บางบริษัททำเพราะว่าหวังผลกำไร หวังความร่ำรวยหวังมูลค่าหุ้นที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าไม่ได้เข้าใจว่าการอยู่ใน Bitcoin Standard แปลว่าอะไร ความตอนนี้ใครทำมันก็ดีทั้งนั้นนะฮะใช่ไหมเพราะว่าราคาตั้งแต่ สองพัน เท่าไหร่ สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มันขึ้นอย่างเดียวเลย จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน มันขึ้นมา แสนสอง แล้ว สิบ เท่าแล้วจะเกือบจะ สิบ เท่าแล้ว นะฮะ มันขึ้นสม่ำเสมอขึ้นมาเรื่อยๆใครทำอ่ามันมี drawdown นิดๆหน่อยๆรอ สองสาม เดือนมันก็คืนกลับมาละ ง่าย มันต้องรอน้ำลดฮะที่ Warren Buffett เขาบอกตอนน้ำลดเราจะรู้ใครแก้ผ้าว่ายน้ำใช่ไหม นะครับ Michael Saylor บอกว่าถ้า strategy ของคุณเนี่ย มันไม่สามารถทน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ drawdown ได้ คุณไม่ได้มี strategy คุณมีแค่ความหวัง นะครับและความหวังไม่ใช่ strategy อันนี้
มี
สำคัญนะฮะสำคัญต้องรอดูครับผม
ค่ะคือแม้ว่า ผู้ที่ทำบริษัทลักษณะนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ถูกมองว่าเฮ้ยเขาก็เป็นตัวท็อปของ Wall Street นะน่าจะต้องมีองค์ความรู้ความเข้าใจในใน ระบบกลไกการเงินนะคะจะมีบริษัทหนึ่งที่อาจจะยกมาเป็น case study ก็คือบริษัทของ Tom Lee นะคะที่เป็น Ether Company ก็ทำขึ้นมาแล้วก็เก็บ
อือฮึ
Ethereum เป็น Treasury นะคะแล้วก็มี Peter Thiel เข้ามาลงทุนด้วย Peter Thiel ก็เป็นคนที่ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะเขาน่าจะมีความรู้ความเข้าใจอย่างดีใน Bitcoin ด้วยซ้ำไปนะคะอาจารย์ตั้มมองเคสนี้ยังไงบ้างคะ
อืม เราดูบุคคลดูยากฮะนะครับเมื่อกี้เราคุยกันหลังไมค์ว่า ผมไม่ค่อยฟังอะไรทอมลีเท่าไหร่
ค่ะ
นะคนนี้แบบเลอะเทอะพอสมควรเลย นะครับแต่ Peter Thiel เนี่ยจริงๆเป็นคนที่เป็น visionary คนหนึ่งเลย นะแต่เวลาพูดถึง Peter Thiel ผมก็จะมีมีความระมัดระวังอยู่ในหัวในใจนิดนึงนะด้วยความที่เขาเป็นก็พูดง่ายๆคือเป็นกลุ่มอาจจะอยู่ในกลุ่มของ PayPal Mafia ใช่ไหมนะซึ่งหลายคนก็จะโยงไปถึงของกลุ่มที่เรียกว่า จริงๆจะเรียกว่าเป็นกลุ่มต่อต้าน Bitcoin ยุคแรกเลยก็ยังได้นะแต่ในที่สุดเนี่ยก็ถือ Bitcoin ทั้งนั้นเลย นะครับก็ แน่นอนนะฮะ คนพวกนี้จะทนได้หรือเปล่า เราเดาไปก็เท่านั้นนะ อืม คือวันนี้ด้วยความที่ยังไงมันก็ขึ้นเรื่อยๆของมันเนี่ยนะฮะ ถ้าใจเรายังคิดเป็นดอลลาร์อยู่มันสบายใจไม่มีปัญหาอะไร นะแต่ว่าความการทดสอบมันจะเกิดขึ้นในวันที่ Bitcoin มันร่วงแรงๆแล้วถามถ้าถามผมว่า Bitcoin จะมีการร่วงแรงๆอีกสักครั้งไหมอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ตอบยาก เพราะอย่างที่บอกคือ dynamic ของรอบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย ผมอยู่กับ Bitcoin มาสิบกว่าปี สิ่งที่เราเห็นคือมันเป็นการเจริญเติบโตแบบฟองสบู่แล้วก็ระเบิดกลับมาที่ fair value แล้วก็เติบโตฟองสบู่แล้วก็ระเบิดกลับที่ fair value มันเป็น cycle ที่เราคุ้นเคยกับมัน drawdown แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยกับมัน นะฮะ แต่คราวนี้ด้วยความที่ player มันเปลี่ยน จำนวนเงินมันเปลี่ยน scale มันเปลี่ยน นะวิธีการลงทุนมันเปลี่ยนเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเราจะมี drawdown ใหญ่ๆแบบนั้นอีกไหม แต่ถ้ามีนั่นจะเป็นจุดที่ทดสอบได้ดีว่า คนพวกนี้ เขาทำในสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขายังไม่ใช่ตัวจริง ครับผม
อืม
รอดูอย่างเดียวเลย
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ